นายกเทศมนตรีใน Missouri ต้องการแจก Bitcoin มูลค่า 33,000 บาทให้ประชาชนแบบฟรีๆนายกเทศมนตรีแห่งเมืองคูวัลเล่ในรัฐ Missouri กำลังวางแผนที่จะแจกจ่าย Bitcoin มูลค่าสูงถึง 1,000 ดอลลาร์ให้กับประชาชนทุกคนอย่างไรก็ตามแผนการดังกล่าวมีเงื่อนไขแนบมาด้วย เงื่อนไข HODL 5 ปีตามรายงานของสำนักข่าวท้องถิ่น KSDK เมื่อวันพฤหัสบดี 19 สิงหาคม พ.ศ. 2564 เจสัน สจ๊วตได้เปิดเผยความตั้งใจที่จะมอบ BTC มูลค่า 500 ดอลลาร์หรือ 1,000 ดอลลาร์ให้กับผู้อยู่อาศัยในคูวัลเล่ทั้งหมด 1,500 คนสจ๊วตผู้ซึ่งเรียก crypto ว่าทองคำดิจิทัลเชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวเมืองและทำให้พวกเขาร่ำรวยได้ นายกเทศมนตรีคูวัลเล่ได้สนับสนุนเหตุผลของเขาต่อไปสำหรับแนวคิดนี้ โดยระบุว่ามีคนจำนวนมากที่กลายเป็นเศรษฐีหลายล้านภายในเวลาไม่กี่ปีด้วยการถือ Bitcoin ฉันมีเพื่อนที่ชีวิตเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเช่น จากการทำงานตอกบัตรเข้างาน 9 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็นจนกระทั่งมีรายได้มากกว่า 80 ล้านดอลลาร์ภายในเวลาไม่กี่ปี บิตคอยน์ถึง 500,000 เหรียญอย่างไรก็ตามแผน Bitcoin ของสจ๊วตมาพร้อมกับเงื่อนไขที่ผู้รับเหรียญจะไม่สามารถขาย BTC ได้เป็นเวลา 5 ปี ซึ่งนายกเทศมนตรีกล่าวว่า จะป้องกันไม่ให้ผู้อยู่อาศัยรู้สึกเสียใจเมื่อราคาของ Bitcoin อาจกลายเป็นครึ่งล้านดอลลาร์โดยเขากล่าวว่าเรากำลังดำเนินการเพื่อกำหนดเงื่อนไขในการรับ Bitcoin แนวคิดก็คือบางทีคุณอาจไม่ได้แตะต้องมันเป็นเวลา 5 ปีก่อนที่คุณจะสามารถเข้าถึงมันได้อย่างเต็มที่เรากำลังดำเนินการเกี่ยวกับแนวคิดแบบนั้น เพราะนั่นคือข้อกังวลอันดับหนึ่งของผม สจ๊วตกล่าวเสริมมีคนขาย Bitcoin ของพวกเขาเพื่อชำระค่ารถยนต์และเมื่อ Bitcoin อยู่ที่ 500,000 ดอลลาร์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าพวกเขาจะเสียใจจริงๆนายกเทศมนตรีหวังที่จะเปิดตัวแผนการดังกล่าวภายในสิ้นปี 2564 โดยเงินจำนวนมากมาจากนักลงทุน Bitcoin ที่ไม่ระบุชื่อหลายคนสจ๊วตยังมองหาแหล่งเงินทุนจากกองทุนของรัฐบาลหรือเงินบรรเทาทุกข์จากการบรรเทาทุกข์จากโควิดอีกด้วย แหล่งที่เป็นไปได้อีกแหล่งหนึ่งคือกองทุนของเมืองโดยสจ๊วตกล่าวว่าเป็นไปได้เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรในขณะเดียวกันผู้อยู่อาศัยบางคนก็ยินดีกับความคิดของนายกเทศมนตรี ราโมนานิเกลกดอ่านข่าวนายกเทศมนตรีใน Missouri ต้องการแจก Bitcoin มูลค่า 33,000 บาทให้ประชาชนแบบฟรีๆต่อที่ Siamblockchain